สวัสดีครับผม สวัสดี FC คอหวย สวัสดี FC พี่น้องที่เคารพรักครับผม แอดมินขอสวัสดีพี่น้องนะครับผม สำหรับมื้อนี้นะครับผมพี่น้องด่วนๆครับผม หลวงปู่นะครับ ปู่สารคามให้มาแล้วพี่น้องครับผม รีบดูเด้อครับเด้อ ก่อนสิได้ไปจับจองหาซื้อนะครับผม ลอตเตอรี่ไว้เนาะพี่น้องเนาะ ก่อนอื่นนะครับผมพี่น้องท่านใดถ้าบ่ชื่นบ่ชอบบ่มักนะครับผมก็ขออนุญาตเลื่อนผ่านได้เลยนะครับเด้อพี่น้องครับผม มาเบิ่งกันครับผมพี่น้องครับ หลังจากปู่สารคามนะครับผมได้เล่าความฝันให้ฟังนะครับผมว่าฝันเห็นคนสามคนนะพี่น้องเนาะ แล้วก็โดนยิงนะครับ เห็นปู่บอกว่าโดนยิงนะครับ โดนยิงตายไปสองนะครับผม ปู่ก็เลยนะครับผม ปู่ก็เลยตีเป็นหวยให้แล้วนะครับผม งวดนี้พี่น้องครับผม มาติดตามมาเบิ่งกันครับผมว่าปู่สารคามให้ตัวใดมาเนาะพี่น้องเนาะ ปู่สารคามนะครับผมให้ 532 มาครับผมพี่น้อง แล้วก็ 430 นะครับผม สองตัวกับปู่มัก ปู่บอกว่าปู่มัก ปู่มั่นใจแฮงก็คือ 30 กับ 20 นี่แหละครับพี่น้องครับ ที่ปู่มักแฮงนะครับผม ปู่ก็ได้เล่าความฝันนี่แหละครับผมให้ฟังเนาะพี่น้องเนาะ ก็ย้ำอีกเทื่อนึงนะครับผมพี่น้องครับ ก็ย้ำมาตลอดทุกคลิปเนาะพี่น้องเนาะว่าเพื่อเป็นแนวทางครับผม นำมาให้พี่น้องเฮาได้ติดตามได้รับชมเบิ่งเพื่อเป็นแนวทางครับผม ก็ฝากพี่น้องนะครับผมเป็นกำลังใจแล้วก็กดติดตามนะครับผม กดไลค์กดแชร์นะครับพี่น้องเด้อ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งครับ เพื่อจะบ่ได้พลาดการแจ้งเตือนนะครับผมในแนวทางหวยนะครับผมต่อๆไปเนาะพี่น้องเนาะ ก็ขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งครับผมที่พี่น้องเข้ามาติดตามรับชมนะครับเนาะ ผิดพลาดประการใดก็กราบขอโทษขออภัยพี่น้องไว้นำหลายๆครับผม ก็ทวนอีกเทื่อนึงครับผมพี่น้องนะครับ หวยปู่สารคามนะครับเนาะ 532 ครับผมพี่น้อง แล้วก็ 430 นะครับผม สองตัวก็ 30 32 ครับผมพี่น้อง ฝากไว้นำเด้อครับผม สวัสดีครับ